สิ่งที่ฉันทำเพื่อตนเองมีแค่2อย่างคือกินกับเรียนหนังสือ นอกนั้นทำเพื่อคนอื่นหมดเลย พระราชดำรัสสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สำหรับคนปกติที่มีจิตใจปกติ มีรักโลภโกรธหลง เป็นคนที่ไม่มีอคติมีเหตุมีผล ถ้าเรามองด้วยสายตาที่ปกติร่วมกับจิตใจที่ปกติ ผนวกกับสติและเหตุผลเราจะเชื่อในพระราชดำรัสนี้สุดหัวใจ อาจไม่ต้องเกริ่นย้อนความไปตั้งแต่เด็กจนโต เอาแค่ช่วงระยะเวลาที่ท่านทรงประชวรก็พอ ย้อนกลับไปประมาณ 7 ปีที่แล้ว อันเป็นช่วงที่มีพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 21 มกราคม พ.ศ. 2558 กรมสมเด็จพระเทพทรงลื่นล้มในห้องน้ำที่บ้านสันผีเสื้อ ผลการเอ็กซเรย์เห็นว่ากระดูกสะโพกมีปัญหา และในเช้าวันถัดมาทรงเสด็จไปโรงพยาบาลสวนดอกเป็นการส่วนพระองค์ ก่อนจะให้รถโรงพยาบาลมาส่งณเรือนรับรอง ข้างหอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยไม่ให้ใครรู้ คณะแพทย์จะถวายการรักษาแต่ทรงยืนยัน จะพระราชทานปริญญาบัตรแก่นักศึกษาให้เสร็จก่อน และไม่ทรงให้บัณฑิตหลายพันคนต้องรอ อีก2 ปีต่อมา ในวันที่ 6 มกราคม พ.ศ. 2560 กรมสมเด็จพระเทพเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงาน นำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับนานาชาติ ณ โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม ทรงเปิดงาน การประชุมวิชาการ Thailand International Science Fair 2017 ซึ่งภาพที่คนไทยได้เห็นคือ บริเวณหลังพระหัตถ์มีการติดเข็มต่อสายน้ำเกลืออยู่ ในวันที่ 17 ตุลาคม พ.ศ. 2562 สำนักพระราชวังออกแถลงการว่ากรมสมเด็จพระเทพทรงประชวร ผลการตรวจพบว่ามีการอักเสบติดเชื้อของกระเปาะของพระอันตะหรือลำไส้ใหญ่ คณะแพทย์จึงกราบบังคมทูล ขอพระราชทานประทับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และขอพระราชทานให้ทรงงดพระราชกรณียกิจสักระยะหนึ่ง แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อเหล่าบัณฑิต จากสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิรา สภากาชาดไทย ที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในระหว่างวันที่ 22-23 ตุลาคม พ.ศ. 2562 จึงมิได้มีการเลื่อนหมายกำหนดการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรออกไปแต่อย่างใด มีเพียงการเปลี่ยนแปลงสถานที่ในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรเท่านั้น และเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม พ.ศ. 2562 ทรงเสด็จพระราชทานปริญญาบัตร โดยที่พระหัตถ์ข้างซ้ายทรงมีเฮปารินล็อก ซึ่งเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ใช้ในการถวายการรักษาด้วยพระโอสถ หรือสารน้ำทางเส้นพระโลหิตดำ ในวันที่ 11 มกราคม พ.ศ.
2564 สำนักพระราชวังออกแถลงการเรื่อง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีทรงพระประชวร โดยทรงประสบอุบัติเหตุทรงล้มระหว่างทรงพระดำเนินออกกำลังพระวรกายตามปกติ ในเวลาเช้า ทำให้ทรงได้รับบาดเจ็บที่ข้อพระบาท ทั้งข้างซ้ายและข้างขวา คณะแพทย์ได้ถวายการรักษา และถวายความเห็นว่าควรจะทรงงดพระราชกรณียกิจต่างๆ เป็นเวลาประมาณ 2 เดือนโดยระหว่างที่ทรงรักษาพระอาการประชวรนี้ ภาพที่เราเห็นคือทรงประทับบนรถเข็น และยังทรงงานเกือบทุกวัน ยังไม่เคยเห็นว่ามีวันไหนที่ไม่ทรงงาน นำพระราชหฤทัยที่ทรงมีพระราชทานให้แก่คนไทย โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน ที่ทรงคิดว่าจะเป็นกำลังสำคัญของชาติต่อไปในอนาคตนั้น มีปรากฏให้เห็นอยู่เสมอ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของการทรงงานของกรมสมเด็จพระเทพ ที่ตาและใจอันปกติของคนที่ไม่มีอคติ มองเห็นและรับรู้ ไม่นับรวมที่รับรู้มาตั้งแต่เกิด จนถึงปัจจุบัน ลองตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้าเป็นเราจะสามารถทำงานเพื่อคนอื่น ตั้งแต่เด็กจนอายุเลยวัยเกษียณ ก็ยังไม่หยุดทำได้ไหม และถ้าเป็นการทำงานทุกวัน แบบไม่มีวันหยุด ป่วยก็ยังต้องทำได้ไหม ยิ่งไปกว่านั้นคือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะต้องหยุดทำเมื่อไหร่ เราจะทำได้ไหม เชื่อว่าทุกคนคงมีคำตอบในใจตัวเอง จริงไหม